สมาคมคนพิการภาคตะวันออกสนับสนุนการยกห้องเรียนมาหาคนพิการและผู้ดูแลคนพิการจังหวัดชายขอบเพื่อฝึกอาชีพไปทำมาหาเลี้ยงชีพตามโครงการมาตรา สามสิบห้า ด้านดร.ณรงค์ไปวันเสาร์นายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกและอุปนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าตนเป็นผู้ผลักดันการฝึกอาชีพของคนพิการด้านการเคลื่อนไหวหรือร่างกายและผู้ดูแลคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า ให้คนพิการมีอาชีพมีรายได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนซึ่งการฝึกอาชีพให้กับคนพิการอย่างเหมาะสมถือเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และเปลี่ยนผู้พิการที่ถูกมองว่าเป็นภาระให้กลายเป็นอีกหนึ่งพลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศสอดคล้องกับเป้าหมายของมูลนิธิคนพิการภาคตะวันออกที่มุ่งเน้นการสร้างงานสร้างอาชีพให้ผู้พิการมีรายได้ โดยสมาคมคนพิการภาคตะวันออกได้ยกห้องเรียนมาหาคนพิการและผู้ดูแลคนพิการเพื่อฝึกอาชีพไปทำมาหาเลี้ยงชีพที่จังหวัดชายคอมการเรียนทำขนมเบเกอรี่ หกร้อย ชั่วโมงอบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีผู้เข้าอบรม เจ็ดสิบหก คนในครั้งนี้และระหว่างเรียนการทำขนมนั้นจะได้รับเบี้ยเลี้ยงวันละ สามร้อยยี่สิบแปด บาท อาหาร สาม มื้อ อาหารว่าง วัสดุอุปกรณ์ฟรี เรียนจบจะได้รับเตาอบ วัสดุอุปกรณ์ฟรีอีกด้วย มีการสอนหลักสูตรตัดเย็บเสื้อผ้าระดับต้น หกร้อย ชั่วโมง โดยมีครูผู้มีความรู้ความสามารถที่มีใบประกาศจากมหาวิทยาลัยของรัฐมาเป็นผู้ฝึกสอนผู้พิการและผู้ดูแลคนพิการที่มาเรียนรู้ตามโครงการมาตรา สามสิบห้า จำนวน ห้าสิบห้า คน ซึ่งผู้ที่มาเรียนจนจบจะได้รับจักรเย็บผ้าหนึ่งตัวพร้อมอุปกรณ์ตัดเย็บเพื่อนำไปทำอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าซ่อมแซมเสื้อผ้าในการเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงวันละ สามร้อยยี่สิบแปด บาท อาหารสามมื้อ อาหารว่าง วัสดุอุปกรณ์ฟรีเช่นกัน
ความเป็นมาของโครงการนี้ก็คือตามที่เรามีพรบส่งเสริม และพัฒนาคนและผู้พิการนะครับกำหนดให้ว่าบริษัทที่มีพนักงานหนึ่งร้อยคนต้องจ้างคนพิการ หนึ่งคนแล้วถ้าหากบริษัทไหนจ้างไม่ได้ก็จะต้องส่งเงินเข้ากองทุนในอัตรา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็โครงการนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่จ้างคนพิการไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากเสียค่าปรับนะครับ ก็คือ สามารถที่จะนำเงินจำนวนนี้มาให้สมาคมเราฝึกอาชีพให้คนพิการตามชายขอบได้ โครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นทางเลือกสำหรับคนพิการต้องการมีอาชีพมีงานทำแล้วก็เป็นทางออกแนวทางหนึ่งสำหรับบริษัทที่จ้างงานคนพิการไม่ได้ เพราะว่าคนพิการตามชายขอบนะครับยังเข้าไม่ถึงโอกาสในการทำงาน เขาไม่สามารถที่จะไปทำงานในอุตสาหกรรมได้ แล้วก็ ทุกๆคน มีภาระหน้าที่มี บ้านมีพ่อแม่มีลูกต้องดูแลฉะนั้นจึงไปทำงานไม่ได้ฉะนั้นโครงการฝึกงานมาตราสามสิบห้าจึงเป็นโครงการที่เอายกห้องเรียนมาให้เขาให้เขามีอาชีพมีอาชีพอิสระทำงานอยู่ที่บ้านได้แล้วก็สามารถมีอาชีพมีงานทำได้นะครับโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่เป็นแนวทางใหม่เป็นทางเลือกสำหรับบริษัทที่จะช่วยเหลือคนพิการถ้าหากบริษัทห้างร้านนะครับที่ยังจ้างคนพิการไม่ครบตามจำนวนหรืออยากจะลองใช้วิธีนี้เพื่อที่จะทดแทนการจ้างงานคนพิการนะครับสามารถติดต่อได้ที่สมาคมคนพิการภาคตะวันออกโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า หนึ่ง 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 หรือเว็บไซต์ของสมาคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับสามารถติดต่อเราได้
ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์ค่ะที่ที่ท่านได้มีเอ่อได้นำโครงการที่ดีมาให้คนพิการและก็ผู้ดูแลได้ฝึกอบรมอาชีพค่ะ อยากให้มีตลอดไปเลยค่ะ
ทางเทศบาลตำบลสองชั้นต้องขอขอบคุณทางบริษัทพีทีที่ให้งบประมาณสนับสนุน จัดอบรมให้กับผู้พิการในเขตพื้นที่ตำบลสองชั้นและตำบลใกล้เคียง
เอ่อเป็นความคิดของสมาชิกของกลุ่มคนพิการที่มีการรวมตัวกัน แต่ว่าคนพิการบ้านเราไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีงานทำเพราะว่าคนพิการส่วนมากเขาไม่ค่อยเอ่อได้รับการจ้างงานจากบริษัทห้างร้าน ก็เป็นคนพิการที่อยู่กับบ้านไม่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็มีการรวมตัวกัน แล้วก็อยากจะมีการเอ่อเรียนเรื่องของฝึกอาชีพ ก็เลยมีการเขียนแล้วก็ขอโครงการนี้ขึ้นมาครับ ถ้าเกิดคนพิการที่ยังยังรวมกลุ่มกันอยู่ก็มีมีเรามีโรงงานที่ที่ในจังหวัดเรามีอยู่สองที่ ก็จะจะดำเนินการในเรื่องของขอเศษผ้า ก็คืออาจจะทำในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนหรือของครอบครัว มันจะเป็นพวกผ้าวนผ้าอะไรก็ตามที่ที่คนพิการพอตัดตัดเย็บได้หรือมันจะมีอีกอีกอีกที่พี่ที่เขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขารับเย็บผ้าโหลมา แต่ว่าเราถ้าเราเรียนพื้นฐานได้กว่านี้แล้วคนพิการก็น่าจะสามารถเข้าไปร่วมกลุ่มกับพี่ๆเขาได้ครับ
ในนามตัวแทนสมาคมคนพิการด้านการเคลื่อนไหวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นศูนย์ประสานงานในการจัดหาคนคนพิการมาอบรมเบเกอรี่ก็เพื่อให้คนพิการนั้นได้มีอาชีพมีงานทำนะครับซึ่งการอบรมครั้งนี้อยู่ที่ระยะเวลาหกเดือนหกร้อยชั่วโมงครับก็ สามารถ เมื่อจบโครงการแล้วสามารถ ไปทำอาชีพ เลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ โครงการนี้มาก็ได้จาก บริษัท พี ที ซึ่งเป็นผู้ สนับสนุนเป็นเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทางสมาคมได้ ดำเนินโครงการอบรมเบเกอรี่ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ สมาคมภาคตะวันออก ซึ่งเป็นเจ้าเจ้าของโครงการนะครับ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์ที่นำโครงการดีๆนี้มาให้กับ สมาคมคนพิการด้านการเคลื่อนไหวจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วน มีทั้งคนพิการและก็ผู้ดูแลคนพิการนะครับที่มาเข้าอบรมครั้งนี้ก็ได้รับ ความ เรียกว่าได้รับความภูมิใจของคนพิการกับ คนผู้ดูแลคนพิการ มาอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ